สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกคือเก่านั่นแหละนะคะ FC ทั่วโลก FC ทั่วประเทศนะคะ FC ทุกๆท่านเนาะนะคะ คือเก่านั่นแหละนะคะ สวัสดีคือเก่านั่นแหละนะคะพิทักษ์ทักทายแบบไหนเนาะก็ต้องทักทายแบบนี้แหละเนาะนะคะโอ้ย เดือดอีกแล้วว่าอยากเดือดเท่าไหร่ดอก แต่ว่าก็เดือดแดนะคะ แต่ว่าก็บ่ใส่ใจนะคะก็ยังมีดราม่าคือเก่านะคะ FC น้องหลาเนาะ น้องหลาก็ยังมีดราม่าคือเก่านะเฮ็ดอิหยังก็บ่มีดีสักอย่างดอกนะคะเมื่อวานนี้น้องฮ้องเพลงให้พวกตัวฟังนะคะตอนเพลงให้พวกตัวฟังอย่างหลายนะคะ เพลงเพลงที่ว่าจะไปขึ้นรับเชิญกับแม่นกน้อยอันอ่าน้องก็ฮ้องให้ฟังนะคะ มีแต่เพลงม่วนๆฮ้องเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ฮ้องดีๆจังฮ้องแบบบ่บ่บ่คือไผนะเสียงบ่คือไผแล้วก็บ่เอาบ่เอาไปเปรียบเทียบกับไผ น้องก็คือน้อง บ่เอาไปเปรียบเทียบกับไผน้องก็คือน้อง ถึงน้องฮ้องบ่ดีน้องบอกว่าน้องฮ้องบ่ดี แต่ว่าน้องก็อยู่ในส่วนของน้อง อยู่ในพื้นที่ของน้อง บ่ได้ไปยืนไปยืนอยู่ในพื้นที่ของไผน้องก็ก็ยืนอยู่ในพื้นที่ของน้อง แล้วพวกเจ้ามันอีหยังนักหนานี่นะคะไอ้พวกไอ้สายสายจอบนะ อีหยังนักหนานี่พวกเจ้านี่ เขาวุ่นวายอหย่างกับน้องนี่ น้องเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา เขาไม่ได้ไปออกไปนอกพื้นที่ของเจ้า น้องไม่เคยเอ่ยถึงเจ้าเลย เจ้าว่าอีหยังนักหนานี่ก็น้องนี่นะอีหยังนักหนานี่บ่เข้าใจคือกัน เพราะว่าน้องฮ้องเพลงก็หาว่าโอ้ยเสียงไหลจังสั่นเสียงไหลจังสี่ โอ้ยแล้วพวกข่อยก็ฟังกันเนาะพวกข่อยก็ฟังกันนะไอ้ FC ก็หลายอยู่นะคะ แล้วเขามาป่วนกันเมื่อวานนี้น้องเขาอุตส่าห์แบบว่าเขาไม่อยากบอกไผทั้งนั้นนะคะเขาปล่อยเหตุปล่อยผ่านปล่อยผ่านน้องเขาก็ปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไปเขาไม่สนใจเลยนะคะ ไอ้เจ้าก็เออเม่นว่าอยู่นั่นแหละเจ้าก็อีหยังบ่เข้าใจนะคะบ่เข้าใจก็แบบว่าสมองเจ้า สมองพวกเจ้านะข่อยบ่เข้าใจคือกันว่า สมองพวกเจ้านะมีแต่ว่าคำอิจฉาริษยาเนาะนะคะ สมองเจ้านะหือบ่บ่มีเอาอ่า บ่มีเอาไว้เอาไว้ที่ว่าเป็นความจริงเด้อบ่หือ สมองเจ้าน่ะมีแต่คำว่าโกหกตอแหล ความจริงบ่เคยมีเลย ขนาดน้องเฮ็ดอิหยังน่ะเป็นความจริงแท้ๆเจ้าก็เอาไปเป็นหน้ามือเป็นหลังมือ น้องเว้าแบบไหนมาเมื่อวานนี่น้องเว้าแบบไหนมาเว้าแบบไหนมา เจ้าก็เอาไปเว้าหมดเลยว่ามันเป็นจังซั่นมันเป็นจังซี่ โอ้ยตายแล้วคอนเทนต์นี่คอนเทนต์พวกเจ้านี่คือมาบาดหนาแท้นะคะคอนเทนต์แบบเจ้านี่บ่ได้กุดได้เกิดแน่เลย พูดถึงนะคอนเทนต์แบบเจ้าเนี่ยบาดหลายแท้ๆโอ้ยตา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 ย เว้าเนี่ยหน้าตาก็แม่นอยู่แล้ว หน้าตาก็บอกยี่ห้ออยู่แล้ว ว่าเป็นคนแบบไหน ว่าเป็นคนบาปหนาแบบไหน ตายนะคะน้องเขาอุตส่าห์บ่ยุ่งอุตส่าห์บ่ยุ่งเด็กน้องเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาพวกพลังบวกเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาเขาบ่ไปก้าวก่ายพวกเจ้าเลยมีแต่พวกเจ้าน่ะที่เป็นสิตายกันก็เจ้าก็อีหยัง วุ่นวายไปหมดปั่นป่วนไปหมดช่องไหนไล่ก็ไปป่วน ช่องข่อยก็มาป่วนหมอเต่านี่ก็มาป่วนช่องข่อยพี่ชื่ออะไรล่ะไอ้หยังหยังเว้าพั่มพรรณนาไปออกไปนอกเอ่อเขตนู่น ออกไปนอกเขตแดนคือว่าอยู่ในเขตของเจ้า คือว่าอยู่ในเขตแบบโสมมแบบเจ้าอ่ะแบบเขตแบบโสมมอ่ะ เจ้าต้องอยู่แบบเขตแบบโสมมบ่ใช่ว่าไปวุ่นวายก็เอ่อ เขา ความคิดเจ้าแบบแบบไหนเจ้าก็อยู่แบบนั้นอย่าไปวุ่นวายก็น้องเขา แล้วทำเกิดว่าถ้าเขาไปเว้าก็เว้าให้ถูกต้องบ่ว่านี่เอาไปเว้าแบบว่าหน้ามือไปหลังมือเลยน่ะตรงข้ามกันนั่นน่ะเฮ็ดให้คนเข้าใจผิดเจ้าอย่าคิดเด้อว่า FC ไอ้ทั่วโลกน่ะเขาเบิ่งเจ้าอยู่ เขาเบิ่งหน้าเจ้าหน้าตาเจ้าซ้ำ เบิ่งนิสัยเจ้าเบิ่งหน้าตาเจ้าเอ่อฟังเสียงเจ้าเว้า มันก็ลบหมดนั่นล่ะโสมมหมดน่ะลบหมดนั่นล่ะเข้าใจเด้อ เออแปลกเว้ยเฮ้ย เขาอยู่ในไอ้พื้นที่ของเขาเขาไม่ได้ไปวุ่นวายเลยน้องน่ะ พลังบวกก็ไม่ได้เคยไปวุ่นวายกับเจ้าเลยเจ้ามาคือเขามาวุ่นวายแท้หือ จอบฟังหูเอียงฟังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วว่าซั่นเด็ ฟัง เอาหูตะแคงฟังนี่กูจะเว้ามันจังไดวะพอลงแล้วกูจะเว้าจังไดดีวะเฮ็ดตะคริปเลยเว้ยมันใส่เขียนตะคริปเลยค่ะกูต้องเว้าจังซั่นกูต้องเว้าจังซี่มันเว้ามาจังซั่นกูต้องเว้าเป็นฝ่ายตรงข้ามมันจังซั่น ความคิดน่ะมันบัดซบนะ ความคิดเร็วๆอ่ะ ความคิดแบบว่าแบบไร้สาระไร้ประโยชน์ FC ทั่วโลกเบิ่งอยู่เขาก็หัวเราะเอาแล้ว จมหงึมหงำหงึมหงำหงึมหงำอยู่เว้าเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นเล่าเลยโอ้โหคอนเทนต์นี้อย่างวันนี้บ่เข้าใจ เป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นเล่าเอ้ยจังสันเด้อจังทีเด้อนั่นแหละโอ้ย อืมระวังมันจะเข้าตัวเองเด้อนะคะ อย่าคิดว่าบ่ต้องระวังหรอกมันเข่าเลยล่ะนะคะระวังไว้ดีๆเด้อนะคะระวังไว้ดีๆไอ้คนที่สายป่วนสายจอบน่ะ เฮ็ดให้คนทะเลาะกันน่ะ พลังบวกเขาก็ไม่เห็นทะเลาะกันสักเทื่อได้ล่ะ พลังบวกเขาก็ดีๆอยู่ไม่เห็นมีอีหยัง เขาไม่เห็นมีหยังเขาไม่ได้ใส่ใจเทื่อ ก็เผลอโดนใส่ลายอีกต่ำพลังบวกนะ สายจอบมาใส่ลาย บ่มีสัมมาคารวะ นิสัยที่เฮ็ดให้เขาแบบว่าจะให้พลังบวกอะเฮ็ดแบบว่าจะให้พลังบวกต่ำคือเขา พลังบวกก็สิไปต่ำอีหยังเนาะพลังบวกเขาบ่เคยเฮ็ดอีหยังผิดบ่เคยเว้าอีหยังผิดน้องก็บ่เคยเว้าอีหยังผิดเขาสิไปต่ำอีหยังมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นนั่นตัว มีแต่งานกับเขามาเนี่ยสิตายบ่นะ งานน้องเขาก็เข้ามาเริ่มเข้ามาทยอยทยอยแล้วเดี๋ยวทีนี้เข้ามาอีกสิเป็นสิตาย โอ้ย เฮ็ดคือยังก็สิเป็นสิตายแบบว่ากูตายแน่กูตายแน่ไม่เฮ็ดจังซี่กูต้องเฮ็ดกูสกัดมันให้ได้ต้องสกัดมันให้ได้มันสกัดหยังได้นี่น่ะพาเขาเข้าข้างคนผิดหรือ พาเขาบ่เข้าข้างดอกไอ้คนแบบนั้นน่ะ จิตใจตามแบบนั้นน่ะ เขาบ่เข้าข้างดอก ไม่จักไปอีหยังนักหนาน้องที่เฮ็ดหยังก็ตามแต่เมื่อวานนี่น้องฮ้องเพลงก็หาว่าอีหยังเราฮ้องบนอยู่นั่นน่ะผู้เดียวคนหรือสองคนผมรู้เมื่อวานนี่เขามาอยู่เขามาป่วนน้องก็น้องเขาฮ้องเพลงน่ะน้องซ้อมเพลงน่ะเขามาป่วนอยู่คนสองคนนี่แหละแต่ว่าแบบว่ากระโดนพลังบวกเขาว่าเอาแต่ว่าก็ยังหนาด้านเขามาอีกบ่เข้าใจคือกัน หนาด้านแห้งแห้ง เว้าไปนะมันอายตัวเองบ่วะ ข่อยจะพูดจังเลยเวลามึงเว้าใส่ร้ายคนอื่นน่ะมึงอายตัวเองบ่ เว้าใส่ร้ายคนอื่นน่ะอายตัวเองบ่ถามตัวเองได้บ่ก้มเบิ่งตัวเองได้บ่อายตัวเองบ่ฮึกูเว้าไปจังใดวะนี่กูอายอายหึเจ้าอายตัวเองบ่นะฮึเจ้าอายบ่อายตัวเองบ่ที่เว้านี่ที่เว้าโกหกเอ่อประชาชนนี่โกหกทุกคนเนี่ย เจ้าอายตัวเองบ่แม้กระทั่งโจเจ้าน่ะโกหกตัวเจ้าเองน่ะเจ้าอายบ่น่ะหรือว่าบ่มีความคิดว่าสิอายเลยกูหน้าด้านแม่นบ่ แปลกเว้ยเฮ้ย คลิปของข่อยคือกันมาวุ่นวายจังเลยมาวุ่นวายจังเลย โอ้ยไม่จะไปอหย่างวุ่นวายจังเลยในเมื่อตอบมากูก็ตอบกลับคือกัน เกี่ยวไว้เฮ็ดหยัง มันไร้สาระ คนซ้ำๆแบบนี้ อีหยังบ่มีดีขึ้นแล้วมีแต่ต่ำลงต่ำลงจิตใจก็ซ้ำลงซ้ำลงนับมือนับมือนับมือนี่มีแต่ว่าซ้ำลงซ้ำลงแปลกเว้ยเฮ้ย โอ้ยไม่อยากสิเว้ามันดอกมันทุเรศทุลัง สังเกตเบิ่งเด้อ บาปกรรมมันมีจริงจำไว้